ไปกันที่สุรินทร์ที่สุรินทร์เนี่ยปรากฏว่าเกิดเหตุคนร้าย งัดกระจกร้านกาแฟ
อืม
อยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะแล้วก็กวาดเอาทรัพย์สินเอาเงินสดไป 20,000 บาทเอาโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งแต่ว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจนขณะนี้กำลังเร่งติดตามตัวอยู่ค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในร้านกาแฟนะคะอยู่ในปั๊มน้ำมันปตท.ตรงแยกการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์บันทึกภาพช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งค่ะ ชายคนนี้เขาลอบเข้าทางด้านหลังของร้านแล้วก็ไปขโมยทรัพย์สินภายในลิ้นชักเคาน์เตอร์กวาดเงินสดไปกว่า 20,000 บาทแล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นกลางดึกนะคะ โดยตำรวจชุดสืบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วค่ะก็พบร่องรอยของคนร้ายที่งัดกระจกหน้าต่างด้านข้างๆของร้านเนี่ยโดยถอดออกมาแบบทั้งบานเลยนะคะไม่ใช่ทุบ ประเด็นคือไม่ใช่ทุบนี่คือถอดออกมาทั้งบาน
ครับ
แล้วไปวางพิงไว้ที่หลังร้านไม่ได้เอาไปด้วยเราคงหนักเอาไปแต่เงินกับโทรศัพท์นะคะก่อนที่จะปีนเข้าไปภายในร้านกาแฟค่ะ
แล้วก็ที่ชาร์จมือถือครับผม
ไม่ไปแตะอะไรทั้งสิ้นนะ ไหนมันวางตรงไหน
ปกติเราเอาเงินกลับบ้านทุกวันไหมคะพี่
เงิน ส่วนใหญ่จะเกือบทุกวันครับแต่ว่ามีรอบนี้แหละครับที่ค้างไว้3
อืม
วัน
3 วัน
ครับผม
ตกวันประมาณเท่าไหร่คะ
หนึ่งน่าจะเดี๋ยวนี้เงินสดน่าจะ7-8 พันนะประมาณนั้น ประมาณ7-8 พัน
ต่อวันเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ
ก็ประมาณ2-3 หมื่นเนาะ
ประมาณ20,000 กว่าประมาณนั้นน่าจะได้
โอ้ไม่เอากลับ3 วันเลยฮะ
ค่ะ แล้วก็คนร้ายก็เป็นจังหวะที่คนร้ายปีนเข้ามาขโมยพอดีก็เลยกวาดเงินเลย
เหมือนคนร้ายรู้นะ ว่ามีเงินสะสมอ่ะ
เนาะ
ค่ะ
เพราะบอกว่าเป็นประจำทุกวันเนี่ยจะมาเอาเงินกลับไปเป็นเงินสดถูกไหม
ค่ะค่ะ
แต่นี่ 2-3 วัน3 วันมาแล้วไม่ได้เอาเงินกลับไปรวมเป็น
ใช่
20,000 กว่าบาทโอ้มาจังหวะดีมากนะ
อ๋อ เนาะ
จังหวะที่ไม่ได้เก็บเงินสดกลับไปเนี่ยแล้วก็โอ้โหได้ไปเยอะเลยฮะ
ค่ะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะประสานกับชุดสืบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าไปเก็บพวกลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายนะคะแล้วเดี๋ยวจะร่วมกันตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายนะใช้หลบหนีเพราะว่าก่อเหตุในปั๊มน้ำมันมันมีกล้องวงจรปิดทั่วปั๊มอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวก็ไล่ตามกันไปทั้งหมดนี้จะใช้เป็นเบาะแสเพื่อติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม
แต่เอามาทั้งบานเนี่ยนะต้องมีอุปกรณ์นะมาคนเดียวก็
ค่ะ ค่ะ
มันเอาออกยากไหมพี่บอ
ต้องมีอุปกรณ์ช่วย
อืม
บานกระจกเอาออกยากเหมือนกันเนาะถ้าไม่ชำนาญไม่ได้ไหม
ฮะ ก็ ผมออกไม่เป็น
ใช่ป่ะคนทั่วไปไม่ได้
ใช่
ไม่
อ่ะ
แล้วออกมาเป็นบาร์ดีๆแบบเนี้ยเขาต้อง
ได้นะ
เนาะ
ชำนาญเหมือนที่พี่กุ๊กบอกอะค่ะ
น่าจะเคยมีประสบการณ์การเป็นช่างกระจกมาก่อนหรือเปล่านะ
ค่ะเป็นไปได้เป็นไปได้